ฮัลโหล morning กับ morning ทุกคน day 2นะคะ เล่นเกมหลุมหยอดลูกแก้วกันค่ะ
อ่ะอย่างเงี้ยหนูตาย
ตายกลับบ้านตัวเอง
ตายฝั่งแม่แล้วก็ไม่มีอะไร อืมเนี่ยอันนี้ค่ะเออมันจะมีสองอันมีสีขาว ข้าวทรงเครื่องมีข้าวยำ
ให้น้องเลี้ยงพ่อแม่แล้วเราก็ทำคอนเทนต์ค่ะทุกคน ข้าวยำน้ำบูดู จัด ข้าวยำสมุนไพร ถนนเลียบชายทะเลสิชลขนอม เขาพลายดำ พี่สาวมาวิ่งเล่นที่
จุดชมวิวขนอมสิชลค่ะ
ว้า
ตรงนี้เป็น
วเหมือนแม่มาเที่ยวกับดาราไหมคะ
ใช่มาเที่ยวกับลูกดารา
อันนี้ตากล้อง
สารถี
ตากล้อง
สารถีอยู่นี่
อันนี้ตากล้อง เราทำอะไรบ้างคะทุกคน เราออกแบบ costume เอง
เดี๋ยวเราจะไป
makeup เอง แล้วก็หัวเองค่ะ
ถ่ายรูปตรงชายหาดขนอมสัก3-4
ว้าว ตอนนี้นะคะเราทำแคมเปญกับทะเลเสร็จแล้ว เรากำลังจะไปที่คีรีวงค่ะ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะทุกคน
เรื่องราวสาระความรู้ที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคย
จู่ๆตัวเล็กก็พาเรามาโผล่ที่คีรีวงแล้ว เย้
นี่ต้องไปถ่ายรูปตรงสะพานคนทำดี แม่อยากลงหรือเปล่าได้หาที่ลง
อากาศ
หันหลังให้สะพานนะคะ
เดี๋ยวนั่งเฝ้าลูกอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ค่ะทุเรียนทอดหมอนทอง
กระปุกเท่าไหร่อะคะ
กระปุกละ25บาทค่ะ
เดี๋ยวกลับมาอุดหนุนแต่ขอถ่ายรูปวันนี้ก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ และพี่เอาไว้ถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยค่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อมาถ่ายรูปอย่างนี้เลยเหรอ เขาทำกันอย่างนี้เลยเหรอคะ
แม่มาถ่ายรูปหน่อย พี่สาวถ่ายรูป
เดี๋ยวนะคะ อันนี้ถ่ายวิดีโอค่ะ ถ่ายวิดีโอ
ลูกชกค่ะ
นี่นะคะ เราอยู่บนสะพานคีรีวงศ์ค่ะ เรามาถึงที่นี่ตอน 11:30 นะคะทุกคน
หนูรู้ว่าสะพานคีรีวงศ์ข้ามแม่น้ำอะไร
แม่น้ำอะไรคะ
ข้ามคลองทำดี
คลองทำด
เพราะว่าคนนครศรีธรรมราชเป็นคนเน้นความดี
ี อ๋อ
เป็นไฟของหนู
อากาศดีไหม อากาศดีอยู่นะ นี่คือเขาช้างชน ว่าจำปาดะค่ะ
นุ่มในไหมคะทุเรียน
ทุเรียน
ว้าว
เนื้อมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
มันเสียหรือเปล่า
ดีอย่างนี้คือดีหรือไม่ดี
ไม่ค่ะ ดีค่ะอันนี้ดีแต่ว่ายุงมันจะไม่กัด
ดูมันเออใช่แหละยังกับขนุนละมุด
ไม่ค่ะแต่เขากินเนื้อ
เหมือนขนุนหวานหวานหวานมากเลยอ่ะ หอม แล้วเหมือนขนุนเข้มข้น อร่อย
ว่ามีมีดเอาวะ
ไม่ค่ะมันจะกินแบบนี้เลยค่ะ
เนี่ยเห็นมันออกเนี่ยนึก ผมว่านี่คือว่าเราคือว่านะครับ
เรียกพันธุ์อะไรอ่ะ
เบญจพรรณ
เบญจพรรณ
ลานสการรับประกัน ไม่สุกไม่ดี ไม่ให้เอาไป เลยนะคะ เตี่ยอยู่ตรงนั้นแม่ตรงนั้น พี่สาวอยู่ตรงนั้น อยู่ทางนี้จ้า
มาเหมาแผง
นี่จ้าเพิ่งแกะมาจ้า
เนี่ยทุกคนแบบว่าหน้าตาแบบหน้าตาบ้านๆนะทุกคนแต่ว่าแบบควร try อร่อยอยู่ อร่อยอร่อย มันจะห่ามไปนิดนึงแต่ใช้ได้เราก็ไม่ชอบสุกเหมือนกัน รสชาติมันๆหวานๆทุกคนไม่ค่อยเหม็นเหมือนหมอนทองจากทะเลเราก็มาสู่ภูเขาค่ะ
กินผลไม้ป่าค่ะ
ค่ะกินผลไม้ท้องถิ่นค่ะกินผลไม้ local ค่ะผลไม้ local นี่ก็คือ จำปาดะค่ะกับทุเรียนท้องถิ่น นี่คือ
น่าจะเป็น
เขาเมนค่ะทุกคน แล้วเราก็เดินทางมาถึงร้านอาหารกลางวันสำหรับวันนี้แล้วค่ะคือร้านชานเมืองร้านนี้นะคะโดนป้ายยามาจากแฟนคลับหลายคนค่ะแล้วก็ญาติๆนะคะมากินทุกบ้านต้องพาคุณพ่อคุณแม่มากินเพราะว่าเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องค่ะ ชมหน้าเด็กได้กินไข่เจียวดิ มาถึงอาหารแล้วนะคะหนูพาพ่อแม่พี่น้องมาถึงอาหารแล้วนะคะ
อะไร
เขาจับได้ว่าเป็นสำเนียงสุพรรณ
ขนมจีนขา ขาปูไม่ได้กันเชียง
ปูก้อนใหญ่มากทุกคนประทับใจ ตอนผัดกุ้งทุกคน แกงเหลืองปลากระพงกับยอดมะพร้าว กุ้งผัดสตอ
ขอถ้วยเล็กหน่อยได้ไหม ทำไมนะ
นุ่ม
อร่อยเราได้กิน เอาให้น้ำเยอะดีนะ
ต่อไปแกงเหลืองปลากระพง วัตถุดิบดีอร่อย แซ่บสตอผัดกุ้งอร่อยมากเลย น้ำพริกกับสตอเผา สรุปร้านนี้นะคะทุกคน อร่อยมากค่ะ ประทับใจค่ะ แล้วก็แบบว่ามีคนดังมากินเยอะค่ะทุกคน
ตัวก็น่ารักจ้ะ
อร่อยมากของท้องถิ่นนะคะ
ทำ
นี่ค่ะเราจะไปคาเฟ่กันค่ะซิงเกิลคาเฟ่
ขอโทษค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำตกโยงนะคะสำหรับสวนะคะ เดินเข้าไป 300 เมตร เดินออกมาอีก 300 เมตรค่ะ สู้ไม่สู้คะ <laughs> เย้ เรานี่มันคือการผจญภัยของมินอา แล้วก็แฟนคลับของมินอาพามานะคะ เราชอบต้นไม้ใบหญ้าป่าเขียวขจีมากเลยค่ะ วันนี้ตัวเล็กพาพี่สาวมาเล่นที่มีต้นไม้เยอะๆ อากาศดีๆ เย้
เอ้ยต้องแสดงบัตรไหมนะ
เดินกิโลหนึ่งเลยนะ มันไม่ใช่ 300 เมตรทุกคน เขาโฆษณาหลอกนี่มัน 370 เมตรทุกคน จริงเอาจริง ๆ เลยนะทุกคน เราว่าหมดแรงแล้ว แต่เราอะเกรงใจ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวสูงวัยเขาถอดถอน เราก็เลย <laughs> ต้องมา แต่จริงๆเราอยาก เราแบบเมื่อยเข่าแล้วเราก็อยากนั่งรอตรงเนี้ยทุกคน <laughs> เพราะว่าเมื่อเช้าเราทำแคมเปญ เราเดินวิ่งเล่นไปเยอะมากนะทุกคน เราไม่ได้ <laughs> เราบ่นเนาะขี้บ่น
ค่ะ
สู้ค่ะสู้ อุทยานแห่งชาติน้ำตกโยง มีอยู่หลาย
ปลาคล้ายๆกันชื่อปลาพวง
ๆที่
ปลาหุบเขาอ่ะแม่
เนี่ย
แนะนำให้รู้จักปลาพวงนะคะ
ชุดนี้นะคะทุกคนสู้ชีวิตมากค่ะเข้าอุทยานแห่งชาติแล้ว
เป็นวงปลาตะเพียนที่มีขนาดใหญ่ ลำตัวยาวด้านข้างแบนมีปีกขนาดใหญ่
<laughs> รู้กันคนละเรื่องสองเรื่อง
หัวเล็กมีหนวดสองหนวดอยู่บนมือปากบนและมุมปาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงน้ำตกโยงแล้วนะคะ ที่อำเภอทุ่งสงค่ะ ต้องเชื่อนะคะ เพราะมีป้ายอยู่ตรงนี้ น้ำตกโยงค่ะ ตอนนี้อากาศเย็นมากเลยค่ะ และคนก็เล่นอยู่ในธารน้ำกันเยอะแยะเลยนะคะ มีป้ายด้วยว่าเล่นน้ำบริเวณนี้ได้ค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกโยงแล้วนะคะ อยู่ตรงนู้นค่ะ นี่ค่ะ น้ำไหลแรงมากเลยนะคะ แม้จะเป็นเดือนมิถุนาค่ะ นี่ค่ะ ข้างนอกก็สวยนะคะ
ตอนน้ำเย็นมากเลย
อยากถ่ายแล้วป้ายแล้วก็สุดยอดมาก
น้ำเย็นสบายมากเลย พบเด็กงองแงหนึ่งอัตรา <laughs> ตอนนี้ค่ะพี่สาวมาเที่ยวเล่นในน้ำตก
แม่หายไปอีกแล้วเมื่อกี้แม่กวักมืออยู่ตรงนั้น
แม่กับเตี่ยนะจะเดินไปรอที่รถ นี่เรามา
น้ำตก
โยงวันนี้นะคะก็คือผู้ดูแลทุกคนค่ะ ดูแลพ่อแม่ดูแลพี่สาวด้วย <laughs> วันนี้หนูพาเตี่ยมาเที่ยวเหรอคะ
ใช่มีเตียหนู
อ๋อ เตี่ยสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เดินเมื่อยไหมคะ
ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อยสบายมาก
เก่งมากเลย <laughs> ความสัปปายะของที่นี่นะทุกคนน้องๆนาริตะเลยค่ะ
สอง นะ ไปไกลๆนะ
มองไปก็สุด
เออใส่กระปล่อย
ฝนมาไล่แล้ว ควายอยู่นู่น วันนี้เรามาถึงที่พักแล้วค่ะ ชื่อบ้านไร่ชายเขาฟาร์มสเตย์นะคะ วันนี้เรานอนเรือนชมสวนค่ะ ครั้งนี้นะคะเป็นการมาครั้งที่2ของน้องสาวเราค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนเรือนนะคะ อันนี้เป็นเรือนสร้างใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันเลยค่ะ เรือนชมสวนนะคะ เบอร์4นะคะ ทุกคนหลังนี้เราก็จะอยู่ในสวน ปาล์มเลย นี่สวนปาล์มสปายะมากทุกคนน้องสาวพามานอนในป่าค่ะพาไปดูค่ะ ห้องจะมี2ชั้นนะคะ
น่ามาเที่ยวข้างบนไหม
อ๋อ
ถ้ามาเที่ยวข้างบนนะสิ
เป็นสไตล์แบบ loft loft แล้วก็ อะไรนะ loft loft แหละ เรียกว่า loft loft แหละ แล้วก็มีห้องน้ำ แล้วก็มีฝักบัวมี rain shower ด้วยจ้า
ต้องไปทำมาห้างไฟฟ้าให้ที
เดี๋ยวนะ
ไอ้ห่าเขาออกแบบได้นี่
เขาก็ไปอย่างนี้แหละเป็นไงบ้าง
ก็ไปยังไม่ได้
แต่ขั้นบันไดเขาหนา
คะชั้น 2 เอ้ยมีโต๊ะด้วยเหรอคะ
โต๊ะ
เป็นไงบ้างคะตัวเล็ก present ดิ มีฟูกสำหรับเรา
อืม
อาหารเย็นของเราปลาทูเหรอคะ ปลาไม่อะไรอ่ะ
ปลาอะไร
ป่ะคำ
เป็นปลาแดงค่ะปลา
อ๋อ
แดง
อ๋อปลาสีแดง
ปลาแดง แกงกุ้งชะอม
แล้วก็หน่อไม้สด
ยอดหน่อไม้ หน่อไม้สด แล้วก็แกงเหลืองปลาทะเล
นะ
ไข่เจียว ผักแหนม
ดอกอัน
น่าฝากทานมาจาก
โอ้ยข้าวหุงดอกอัญชันด้วย เก๋มาก ผลไม้นะจ๊ะ
กะทิแม่แก ไอ้นี่ยาพูดอะค่ะ
ขูดเอง เออดีดีกะทิสด
ไม่
ปลาทะเลกับลูกมะมุด มะมุด เป็นแกงเหลือง แกงเหลืองก็คือแกงใต้ รสชาติคล้ายๆมะม่วงดอง
ลองชิมได้เอาไหมปลา
เขาชอบทำอะไรทอดขมิ้นเนาะ
ใส่ให้มันดับคาวมั้ง
แกงกุ้งชะอม รสชาติพื้นบ้านทุกคน อร่อยอีกแล้วอ่ะ
เรื่องจริงเนี่ย
กินอร่อยอีกแล้วอ่ะ ชกท้องถิ่นลูกชกแท้แน่นอนซื้อมาจากสะพานคีรีวงศ์นะคะ เป็นอันว่า ครบเครื่อง เข้าใจว่าเป็นพืชที่พบมากตามป่าเขาที่อยู่ทางภาคใต้ของเมืองไทยนะคะ
แต่เนื้อก็ใช่แหละ
กินแล้วแบบฉันมาครบแล้ว ก็จะมาเดินงานวัดค่ะ แถวนี้เขาเรียกว่างานขวัญข้าวค่ะ
ไปดูเบ้าวี
วันนี้ โอ้ยน่าสนุกมากเลยทุกคนมินอาชอบงานวัดมากเลยอะ
นั่งได้เล่นได้นะครับ รอบนี้เล่นฟรีนะได้
บางทีเราก็ไม่ได้มีธุระอะไรจะซื้อหรอกเรามาดูความบันเทิงเล็กๆน้อยๆเราก็คือกินข้าวอิ่มแล้วแต่ว่าเราก็มาเดินเล่นย่อยแล้วก็
ตัวเล็กเคยไปเที่ยวงานกระทงสองงานในคืนเดียวไม่มีเงินสักบาทไม่เสียเงินเลย
<laughs> น่ารักจัง บางทีเราก็มาทำหาความเพลิดเพลิน ทุกคนลูกสาวจะไปนั่งชิงช้าสวรรค์ค่ะปล่อยให้แม่มานั่งรอแล้วค่ะ คนละ30 บาทครับ
สองคน แม่รออยู่ตรงนู้น
ตกลงเข้ามาแล้ว ทุกคนเราขึ้นมาอยู่บนชิงช้าสวรรค์กันแล้ว
เนี่ย ทำไมชิงช้าสูงมากเลย ทำไมเขาให้เล่นหลายรอบจัง
ต้องเล่นไปก่อน
คิดถึงแม่แล้ว
ถึงแม่แล้วเหรอหนูจะลงแล้วเหรอคะร้องไห้สิคะเดี๋ยวเขาจะได้ปล่อยออก บอกว่าอย่าแกล้งน้องน้องอุตส่าห์พามาเที่ยว น้องตุ้ยเลยเห็นไหมคะ
ไก่ให้ติดแม่นะ
แม่รออยู่
แค ปไว้ยัง
นี่ผู้ควบคุม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ดูเด็กมันรีบ เดินมาหาแม่มัน
ถึงแม่แล้ว
โอ
ดูเด็ก้ดูเด็ก
ถ้าแม่ไม่มาด้วย
แม่ทำแม่ไม่มาจะใครจะเฝ้าหนู
เดี๋ยวแม่ไม่มาไม่มีใครเฝ้า